สวัสดีค่ะ ครูเจนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเจนอีกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูเจนมาดูในเรื่องของการเตรียมตัวสอบ Reading ข้อสอบ IELTS กันค่ะ น้องๆหลายคนที่กำลังจะเตรียมสอบ IELTS นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับใช้ยื่นต่อมหาลัยที่ไหนก็ตาม มันจะมีเทคนิคอยู่นิดหน่อยสำหรับน้องๆที่บางคนที่พบว่าในการทำ Reading เนี่ย บางทีหลายๆคนพบว่ามันอาจจะยากหรือว่าหาคำตอบไม่เจอทั้งที่เราก็อ่านเรื่องเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่า คำถามในรูปแบบต่างๆ เรามีวิธีการดูแล้วก็เทคนิคในการหาคำตอบยังไงกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาเจอ เรามาดูกับรูปแบบของข้อสอบ Reading แบบแบบแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งแบบนี้มันจะเป็นโจทย์ประมาณที่บอกว่าให้ complete the sentences below ไอ้ sentences below คือที่อยู่ในสีเขียวๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีประโยคมาให้แล้วมันก็จะมีแบบ จุดๆๆหรือว่าช่องว่างมาให้เราเติมคำนะคะ ทีนี้ ประโยคต่อมาที่อยู่ในโจทย์เนี่ยให้อ่านให้ให้ดีนะคะ ในห้องสอบเขาบอกว่า choose no more than two words from the passage for each answer ก็คือให้เลือกคำจากในเรื่อง ย้ำว่าจากในเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปเอาคำมาจากใน passage ที่เราอ่าน ไม่ใช่คำที่เราคิดขึ้นมาเอง หรือว่าเราอ่านเรื่องเข้าใจแล้วเราก็เลยมาเติมคำตามความเข้าใจอย่างเงี้ย ไม่ได้ต้องเป็นคำจากเขา สมมติถ้าคำมันติดกัน ก็ต้องเอาคู่คำที่ติดกันเนี่ยมาใส่ ไม่ใช่เอาคำที่อยู่คนละที่แล้วมาผสมกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ตรงที่ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะว่า no more than two words เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปได้ตามโจทย์ อย่างอย่างกรณีที่อยู่ที่หน้าจอตอนนี้มันจะเขียนว่า no more than two words หมายความว่าให้เติมคำได้ไม่เกินสองคำ แปลว่าอะไร แปลว่า หนึ่งคำเติมได้ สองคำเติมได้ สามคำเติมไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเขียนได้แค่ หนึ่งถึงสอง คำเท่านั้น ที่สำคัญคือเขาเขียนแค่ว่า words แปลว่าอะไร words ก็คือให้ใส่เฉพาะคำ จะใส่ตัวเลขไม่ได้ หมายความว่าจะใส่สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็น figure สัญลักษณ์ตัวเลขอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องใส่เป็นคำเท่านั้นนะคะ ทีนี้มันบางครั้งเนี่ยไอ้โจทย์ตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนเป็น อาจจะไม่ใช่ two words ก็ได้นะ อาจจะเป็น no more than two words and or a number หมายความว่าอะไร หมายความว่าให้ใส่ไม่เกินสองคำแบบนี้ และ บวกอีกตัวเลขหนึ่งตัวก็ได้ หรือว่าสองคำหรือตัวเลขหนึ่งตัวขึ้นอยู่กับโจทย์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้ดี แต่ในกรณีที่เราเอามาด้วยกันวันนี้นะคะ จะเป็นโจทย์แค่ว่าให้ no more than two words แต่ว่า key ของมันก็คือ from the passage for each answer โอเคนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ ก็ขออนุญาตอ่านด้วยกันเร็วๆไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าใครที่อ่านหน้าจอเสร็จเร็วก่อนก็ลองลองนั่งทำไปก่อนเลยก็ได้ แต่ว่าขออ่านด้วยกันไปเร็วก่อนนิดนึงนะคะ บอกว่า Academic and social integration into university life are key factors influencing individual students' experiences and the likelihood of their withdrawing from their student courses.
Until now, most studies in the field have concentrated on academic support rather than integration into the wider social social world of the society. อันนี้ต้องเป็น social world นะคะ ขอโทษค่ะ Students are now so used to using social networking sites that one university in the U S has actually been running sessions to encourage students to build up face-to-face networks. One aspect of the Leicester project is to explore whether there are differences in the longevity and nature of university friendships that students establish face-to-face compared with those they make online through social networking sites. อ่ะโอเค ก็อ่านไปด้วยกัน ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น world ให้นะคะ อ่ะแล้วมาโจทย์เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า most research has in the past focused on on อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูนะคะ ข้อ สอง บอกว่า one aim of the project is to determine if the length and nature of blah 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 made online or face to face vary นะคะ อันนี้คือโจทย์ละ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีเหมือนคำที่เจอในเรื่องที่เราอ่านเมื่อกี้กับคำที่เราไม่เจอจริงไหมทีนี้วิธีทำทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่ะทีนี้นะคะจะเห็นว่าครูมีไฮไลท์ keyword อยู่ในสีเหลืองนะคะ ตรงคำว่าในข้อหนึ่งไฮไลท์ตรงคำว่า research กับไฮไลท์ตรงคำว่า in the past เอาไว้นะคะ ในขณะที่ข้อสองครูไฮไลท์คำว่า aim แล้วก็ไฮไลท์คำว่า length and nature แล้วก็ไฮไลท์คำว่า online or face to face เอาไว้นะคะ ไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์จากเหตุผลอะไรนะคะ ปกติแล้วครูจะแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าในการทำโจทย์ reading อะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะ reading ที่ต้องอ่านโดยโดยละเอียด ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ อี เอส แอล ของ igcse อี เอฟ แอล igcse หรือว่า IELTS หรือว่า เอส เอ ที อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ มันคือต้องอ่านละเอียด เราไม่สามารถ scan and skim ขอโทษค่ะ scan เอ่อ scan and skim แล้วก็หาคำตอบโดยที่ไม่อ่านทั้งหมดเนี่ย โอกาสที่จะถูกหลอกเนี่ยมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องอ่านอย่างละเอียดเนี่ย การที่เรามาอ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยไปอ่านเรื่องน่ะ จะช่วยให้เรามีโฟกัสในการหาคำตอบเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ keyword ที่ครูหามาเนี่ยเกิดจากอะไรคะ เกิดจากที่ว่าครูอ่านโจทย์แล้วครูรู้สึกว่าไอ้คำพวกนี้ดูน่าจะเป็นคำที่ทำให้ตอนที่ไปอ่านเรื่อง หรือว่าตอนที่จะหาคำตอบเนี่ยมันเหมือนเราเอ๊ะอยู่ในใจอะว่าแบบ เอ๊ะ พอเจอคำว่า research หรือเจอคำที่มีความหมายเหมือนคำว่า research เนี่ย ให้ให้เราย้อนกลับมาดูนะ ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในโจทย์ข้อนี้หรือเปล่า หรือว่าอย่างเช่นคำว่า in the past ไม่ไม่น่าจะเป็นคำที่เจอตลอดทั้งเรื่องจริงไหมเวลาพูดถึงเวลา เวลาที่พูดถึงจุดเวลาเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่พูดณ paragraph ใด paragraph หนึ่งหรือพูดณช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นของเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคำที่ทำให้ครูเอ๊ะ ตอนที่ครูอ่านแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมันน่าจะย้อนกลับไปกลับมาขณะที่อ่านไปแล้วก็มาดูคำถามไปได้นะคะ เหมือนกันค่ะ ในข้อสองเนี่ยครูวงคำว่า aim เอาไว้ aim ที่แปลว่าวัตถุประสงค์นะคะ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยครูมองว่าคำว่าอย่างเช่นคำว่า project เนี่ยครูจะไม่วงเพราะครูรู้สึกว่าเรื่องนี้ถ้าเราอ่านเรื่องโดยรวมหรือว่าจริงๆ โดยปกติมันจะมีแบบ title ของเรื่องนะคะ เราน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์เพราะฉะนั้นถ้าเรา keyword ของเราคือคำว่าโปรเจกต์อะมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะว่าเราจะเจอคำว่าโปรเจกต์อยู่เต็มในเรื่องเต็มไปหมด แต่คำว่า aim เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นคำที่เจอทั้งเรื่อง มันน่าจะเป็นคำที่อยู่ณช่วงใดช่วงหนึ่งของเรื่องครูก็เลย keyword เอาไว้ เหมือนกันคำว่า length and nature นะคะ มันน่าจะเป็นคำที่อยู่ณจุดใดจุดหนึ่งของเรื่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนเราอ่านเราจะได้มีโฟกัส แล้วก็อีกอันนึงที่ keyword อันนี้น่าจะง่ายคือว่า online or face to face เนี่ยโดยเฉพาะคำว่า face to face เนี่ยน่าจะเป็นคำที่เห็นแล้วจำได้ง่าย ครูก็เลย keyword เอาไว้ keyword ทั้งหมดเนี้ยในความเป็นจริงตอนทำอ่ะเราไม่รู้หรอกว่า keyword เนี้ยจะได้ใช้ทุกคำไหม แต่ว่า keyword เนี้ยแนะนำว่าให้หาไว้ก่อนเพื่อที่เราอ่ะจะได้มีจุดสังเกตตอนที่เราอ่านเนื้อเรื่องโดยละเอียดนะนะคะ แล้วเจอเจอคำที่อยู่ในกลุ่ม keyword เราก็จะได้ขีดขีดวงวงเอาไว้ แล้วก็อันไหนทำได้ก็ตอบคำตอบไปเลย อันไหนที่ยังทำไม่ได้ทันทีก็ค่อยกลับมาดูใหม่ตามจุดที่เราวงไว้ตาม keyword ของเรา โอเค ทีนี้ก็มาในส่วนของการหาคำตอบนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาให้เติมคำเขาบอกว่า most research has in the past focused on ก็คือบอกว่า research ส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตเนาะเขามุ่งเน้นไปที่เรื่องอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยข้อสอบของ IELTS หรือข้อสอบ Reading ทั่วไปนะเขาก็จะใช้คำเขาจะมีการพลิกแพลงคำอะค่ะ แต่โดยปกติแล้วความหมายมันจะเหมือนเดิม ทีนี้หน้าที่ของเราคือหลังจากที่เราหา keyword เจอแล้วอะเราต้องรู้ได้ว่าคำเหมือนหรือว่า synonym ของ keyword นั้นๆน่ะคือคำว่าอะไรได้บ้างนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยครูคำตอบของครูเนี่ยได้มาจากการที่ครูเจอคำกลุ่มนี้ค่ะสองคำนี้นะคะคำว่า until now กับ studies นะคะ until now ก็คือความหมายของ in the past นั่นเองคือ until now ก็คือหมายความว่าจนกระทั่งถึงเอ่อจนกระทั่งถึงตอนนี้ แปลว่าก่อนหน้านั้นจนถึงตอนนี้นั่นเองก็คือรวมไปในความหมายของในอดีตด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าในอนาคตต่อจากนี้จะทำไหม แต่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรจนถึงตอนนี้ทำอะไรมานั่นเอง ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า studies เนี่ยนะคะ studies เนี่ยมันแปลว่า research เนี่ยแหละนะคะ ถึงแม้มันจะดูหน้าตาไม่เหมือนกัน เช่น studies มันเติม s แต่ research ไม่เติม s นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแปลแปลเหมือนกันได้คือการศึกษาค้นคว้าวิจัยเนี่ยเหมือนกันแปลได้เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าคำว่า research เนี่ยมันเป็น noun ที่นับไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้เติม s นะคะ ในขณะที่ study เป็น noun นับได้ก็เลยใส่ studies อย่างเงี้ยได้ ทีนี้พอเราเจอไฮไลท์ตรง keyword ของเราในเรื่องกับตรงในโจทย์ตรงกันแล้วเนี่ย เราก็จะหาคำตอบง่ายนะคะ เขาบอกว่า most research in the past focused on อะไรใช่ไหมคะ Focus on อะไร ดูนะคำว่า focus เนี่ย เราไม่เจอว่า focus ในประโยคนี้ แน่นอนคำตอบน่าจะอยู่แถวประโยคนี้แล้วล่ะเนาะ เพราะว่า keyword สองตัวอยู่นี่แหละ แต่เราจะเจอคำนี้ค่ะคำว่า concentrated on concentrate ก็คือโฟกัสนั่นแหละ คือ concentrate มีหลายความหมายอะเนาะ แต่หนึ่งในความหมายของมันก็คือโฟกัสหรือว่ามีสมาธิจดจ่อหรือว่าเน้นที่อะไรนะคะ ในเมื่อมันเหมือนกันปุ๊บเนี่ย เจอคำตอบยังเอ่ย เจอแล้วเนอะคำตอบก็คือคำว่า academic support นั่นเอง ใช่ป่ะ มันก็จะเหมือนกันเลยค่ะ Until now, most studies in the field have concentrated on academic support ในขณะที่ข้อหนึ่งบอกว่า most research has in the past focused on academic support ความหมายเหมือนกันเดะเลย หน้าที่เราคือหา synonym กับ keyword ให้เจอพอนะคะ มาดูที่ข้อ สอง ค่ะ ลองดูนะว่า keyword ของคำว่า aim keyword keyword คำว่า aim แล้วก็คำว่า length and nature แล้วก็คำว่า online or face to face เนี่ย จะไปเจอตรงจุดไหนในในเนื้อเรื่องบ้างนะคะ โดยปกติข้อสอบ reading ของ IELTS หรือว่ากลุ่มที่เป็น อี เอส แอล โดยปกติทั้งหลายเนี่ย มันจะไล่ลงมาหมายความว่าพอข้อแรกทำส่วนข้างบนไปแล้วเนี่ยคำตอบของข้อหลังๆที่อยู่ใน part เดียวกันนะคะ มันก็จะไล่ไล่ตามลำดับของเนื้อเรื่องลงมา มันจะไม่มีกระโดดขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ หมายความว่าคำตอบมันจะไม่ได้อยู่ข้างบนเลยขึ้นไปแล้ว มันจะมีแต่ไล่ลงมาจากคำตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้คำตอบจะอยู่ใน paragraph ที่สองค่ะคำว่า aim เราเจอไหม keyword คำว่า aim นะคะ ในเรื่องคือคำว่า aspect นะคะ one aim คือ one aspect ก็คือเอ่อวัตถุประสงค์หรือจริงๆ aspect หมายถึงมุมมองแง่มุมด้านอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นคำที่พอจะใช้แทนกันได้ เราก็สามารถเอาไปใช้แทนกันเวลาทำงานเขียนด้วยก็ได้นะคะคำว่า length and nature นี่ง่ายนะ เพราะว่ามีคำว่า nature อยู่ใช่ไหมคะ แล้วคำว่า length เขาก็เปลี่ยนเป็น longevity ก็คือความความยืนยาว อายุการใช้งานอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคำว่า online or face to face เนี่ยง่ายมากเลยเพราะว่ามีคำว่า face to face อย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมตรงนี้นะคะนะคะ face to face อยู่นี่ establish face to face compare with those they made online they make online ขอโทษค่ะ ก็จะเห็นว่า เจอคำเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบน่าจะอยู่แถวตำแหน่งตรงนี้แหละ ทีนี้เราก็มาดูค่ะ มันมีอีกคำหนึ่งที่จะช่วยให้เราหาจุดคำตอบได้ชัดขึ้น คือคำว่า vary คำว่า vary ในโจทย์เนี่ย vary เนี่ยมันหมายความว่าแตกต่าง มีความหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะว่าใน passage มีคำที่มีความหมายเหมือนกันแบบนี้ไหม ซึ่งก็คือคำว่า differences นั่นเองเนาะ ซึ่งเราอาจจะคุ้นกับคำว่า differences มากกว่าคำว่า vary หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเป็นคำที่ อ้างอิงถึงกันได้พูดถึงความหลากหลายความแตกต่างประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่เราจะต้องเอ่อสังเกตด้วยนะคะก็คือว่าคำที่เราจะเติมในช่องว่างเนี่ยมันเป็นคำประเภทไหน หมายความว่ามันเป็นคำกริยาเป็น verb เป็น noun หรือว่ามันเป็น adjective อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นในที่นี้นะคะ the length and nature of หลัง of เนี่ยมันจะตามด้วยกลุ่มคำที่เป็น noun นะคะ กลุ่มคำนามนั่นเอง ทีนี้เราเจอแล้วนี่คำว่า the length and nature คือ the longevity and nature แล้วก็มี of ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากคำว่า university friendships นั่นเองนะคะ ก็จะพบว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากเลยถ้าเกิดว่าเเราหา keyword เจอก่อนหนึ่งคือเรา identify keyword ให้ถูกสองคือเรารู้ว่า synonym ของ keyword นั้นๆคืออะไร ระหว่างที่อ่านจะได้อ่านไปมีจุดโฟกัส แล้วก็หาคำตอบไปด้วย ไม่เสียเวลาอ่านแล้วค่อยกลับมาอ่านใหม่อีกทีนึงอะไรเงี้ยนะคะ คืออ่านไปแล้วก็ทำไปด้วยเลย แต่ว่าเริ่มจากการอ่านคำถาม แล้วก็ identify keyword ให้ได้ก่อน ทีนี้ทิปที่ครูจะสรุปให้จากสิ่งที่เราทำด้วยกันเมื่อกี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง identify the keywords ก่อนนะคะ ก็คือดู keywords ในโจทย์นะคะ ไม่ต้องวงทุกอย่าง ไม่ต้องขีดเส้นใต้ทุกสิ่ง เพราะไม่งั้นมันจะเต็มไปหมดเลยอยู่ดีเนาะ เราเอา keyword พอค่ะ เช่นอะไร เช่นตัวเลข เช่นอะไรเงี้ยที่มันเป็น keyword ของครูคือจุดที่เอาไว้ช่วยในการกลับไปหาคำตอบได้ง่ายขึ้น บาง keyword อาจจะขีดไว้แต่ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร แต่ว่าทุกครั้งที่เรา highlight keyword ไว้ในหัวเราจะแบบสมองเราจะสั่งการว่าตรงนี้เราเคยขีดไว้ มันจะกลับไปหาตำแหน่งคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะสอง look for synonyms คืออะไรคะ ก็คือหาคำเหมือนค่ะ โดยปกติแล้วข้อสอบ IELTS เนี่ยจะไม่ใช้คำเดียวกันในโจทย์กับในเรื่องอ่ะจะใช้คนละคำ จะใช้วิธีการเขียนคนละแบบ แต่สุดท้ายจะมีความหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องมีคลังศัพท์คือมีรู้ว่าคำนี้มีความหมายอื่นว่าอะไรได้อีกได้บ้างในภาษาอังกฤษนะคะ และสุดท้ายก็คือลอง paraphrase try to paraphrase หมายความว่าถ้าเราเจอคำเจอประโยคที่มันยาวมากเนี่ยเราลองถอดความง่ายๆ ให้เราเข้าใจก่อนว่าใจความมันเป็นยังไง โดยที่ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร หรือว่า paraphrase การที่สมมติว่าเทคนิคในคำถามบางครั้งมันอาจจะใช้เป็นเขียนโดยคนทำเป็นคนนี้เป็นประโยคประธานทำกริยาใช่ไหมคือประโยคแบบ active voice ในขณะที่ในเรื่องใน passage อาจจะเป็นประโยคที่เรียกว่าเป็น passive voice อย่างเงี้ยค่ะ มันคือการ paraphrase แต่ว่าสุดท้ายแล้วใจความที่ได้มันเท่ากันมันเหมือนกันนะคะ ปัญหาที่พบในการทำ IELTS ก็คือ เราเข้าใจทั้งหมดนี้แหละว่าจะต้องทำแต่ว่าอ่านแล้วมันเหนื่อย เพราะว่าข้อสอบ IELTS ตัวเต็มเลยเนี่ย เนื้อเรื่องจะค่อนข้างยาว แล้วก็ศัพท์จะค่อนข้างยาก รวมถึงคำถามจะค่อนข้างซับซ้อน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการฝึกในเรื่องของเทคนิคในการทำก่อนเนี่ย เราสามารถเริ่มจากการ ทำจากแบบฝึกหัดที่ ยังไม่ซับซ้อนมากนัก ยังใช้ศัพท์ไม่ได้ยากมากนัก คือโอเคมีคลังศัพท์ให้จำนวนหนึ่งให้เราต้องใช้แหละ แต่ว่า ประโยคยังไม่ได้มีความซับซ้อน หรือว่ามีการหลอกเรามากเกินไป เพื่อให้เราฝึกเทคนิคในการหาคำตอบก่อน เสร็จแล้วพอเราฝึกจนชินเนี่ย เราก็มาทำข้อสอบ IELTS ตัวจริงได้นะคะ มันก็จะทำให้รู้สึกไม่เหนื่อยเกินไปในการฝึกทำตั้งแต่แรก ก็จะเหมาะกับน้องๆที่ เริ่มฝึก IELTS ใหม่ๆ หรือว่าน้องที่มาจากการสอบ ข้อสอบแบบ second language เราต้องมาสอบ IELTS เนี่ยนะคะ ก็จะให้แนะนำว่าให้เริ่มทำจาก text ที่ยังไม่ยากเกินไปก่อนเพื่อฝึกให้ดูเทคนิคให้เป็น แล้วก็เมื่อคลังศัพท์เพิ่มขึ้นก็ขยับมาทำข้อสอบ IELTS ตัวจริงนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ให้ลองไปฝึกใช้กันนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาลองดูวิธีอื่นๆในการทำ IELTS กันอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ